มันตกได้ยังไงวะฝนตกแดดออกเนี่ย งานหยาบแล้ววะ ทำไมฝั่งนี้ฝนตกวะ ฝนตกไหวเอ้ยงงว่ะ ถ้าฝนตกก็ไม่อยากขี่แล้วนะครับผม โอ้โห จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ ฝนตกว่ะ ฝนตกว่ะ ฝั่งนี้ฝนตกว่ะ เราเลี้ยวกลับปะ เลี้ยวซ้ายนี่เลี้ยวซ้ายนี่ โอ้โหฝนตกว่ะไอ้โคตรเซ็งเลยอะ โกโปรจะพังเอานะไม่ใช่อะไร โอ้โหฝนตกไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวกิ้งเอานะ เช็ดกล้องก่อนครับผม โอ้ถนนลื่นนะครับผม เบาได้เบาเด้อ ไม่รู้แล้วไปไหนทางนี้ขี่มั่ว <laughs> ขี่มั่วแล้วทางนี้ โหลั่นภูเขาเลยยัดแค่ อุทยานอะไรวะอ่านไม่ทันนะ มันจะเป็นอุทยานนะผมข้างหน้าเรา โอ้ทางไม่ค่อยดีนะ กูว่ากูพาพวกไอ้หลังมาหลงอีก <laughs> แม่งโคตรรั่วเลย ลอกที่หายเลยพากันมามั่วหมดนะ แต่ก็ยังดีนะมาหลบฝนได้ มาไปไหนวะทางเนี้ย วนอุทยานปรานบุรีอ๋อ ทางนี้ผมก็ไม่เคยมานะผมก็ขี่มาพร้อมพวกน้องๆมันนี่แหละ เช็ดกล้องก่อนนะครับผม โอ้ยหมาป่า2 กิโล โอ้ จวดแท้วะ เฮ้ยตรงตะกี้มีหาดด้วย ตะกี้มีหาดด้วยหลัง ตรงตะกี้มีหาดด้วย วนไปดูปะ โอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง มันเป็นโค้งเอสว่ะตรงเนี้ย เนี่ยแหละกลับรถก่อน กลับรถ เมื่อกี้เหมือนมันมีหาดอยู่อะในซอยนึงอะ เดี๋ยววันนี้เรากลับรถไปตรงเมื่อกี้ก่อน กูกลับยากสุดเลยทีนี้ เฮ้ยรอด้วย เด็ก14 15สมัยนี้ทำไมหน้ามันโหดกันจังวะ มันเป็นโค้งเอสนะครับตรงนี้ ก็เลยพาน้องๆเลยโค้งมาก่อนแล้วค่อยกลับรถนะ นี่แหละนี่แหละเลี้ยวเลย โอ้โห บรรยากาศดีนะครับผม โอ้ตดดีแท้วะ ตดขนาดนี้ขี้ดีกว่ามั้ง ฮะ ตดขนาดนี้ขี้ดีกว่ามั้ง มาเจอทะเลเฉยเลยว่ะ
มันเพิ่งมา
โอ้โห เปียกเลยชิบหาย ขับมาเจอฝน ไม่เคยมาเนี่ยขี่ผิดทาง
เนี่ยเหรอ
เออไม่เคยมาเหมือนกัน ฮะ เออ เห็นอะไรวะเนี่ยทำไมเป็นสีอย่างงี้วะเนี่ยอยากเห็นฝรั่งตกน้ำว่ะ เหยียดแค่ ฮะ
กลับมาที่อะไรนะ
โอ้น่าจะสิ้นเดือนนะ
ไปชะอำวันนี้
ใช่เดี๋ยวแวะไปชะอำก่อนเลยขับรถไปชะอำ
เอารถแบบนี้ว่า